เพิ่งเริ่มเล่น The Sims สี่ ใหม่ๆ เฮ้ย ทำไมตัวคนนั้นเขาสวยจัง ทำไมบ้านคนนั้นเขาสวยจัง ทำไมของเราไม่เห็นสวยเหมือนเขาเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับเพนอีกแล้วนะคะ ในช่อง เค ที Paintz ค่ะ ช่องของเพนนะคะ หลักๆตอนนี้จะเป็นเกี่ยวกับการเล่นเกม The Sims สี่ เป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทริคต่างๆ การแนะนำ mod ต่างๆ หรือว่าการเล่นนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครชอบนะคะ เราไม่อยากพลาดสาระดีๆจากช่องเพนที่เพนจะมาแชร์นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ส่วนถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเพนได้เลยเนาะ เพื่อที่ในอนาคตเพนจะได้แบบมาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพนทราบหรือว่าเอ่อถ้าเกิดสมมุติว่าเพนสามารถแบบว่าทำออกมาเป็นคลิปได้นะคะ เพนก็จะทำออกมาเรื่อยๆ ทยอยทำออกมาเรื่อยๆนะคะเอ่อสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ที่เพิ่งเล่นเกม The Sims สี่ แล้วรู้สึกว่าเออทำไมแบบเราไปดูคนอื่นเล่นในคลิปหรือในอะไรก็แล้วแต่แล้วเรารู้สึกว่าตัวละครเขาอะทำไมมันสร้างได้สวยกว่าเรา มันเป็นเพราะเขามีภาคเสริมเยอะหรอหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แบบมีความสงสัยนะ ซึ่งวันนี้เพนจะมาพูดเลยว่าภาคเสริมอะมีส่วนอย่างหนึ่งนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับเกม The Sims สี่ แล้วสายที่แบบชอบความสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือการแต่งตัวนะคะ ห้ามพลาดเลยก็คือในเรื่องของการโหลดของเสริมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เพนก็จะมาแนะนำเว็บเว็บหนึ่งนะคะ ที่เพนอะโหลดของเสริมมาเยอะค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็ถือว่าเป็นเว็บที่มีของเสริมเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นมือใหม่แล้วยังไม่รู้จะเริ่มต้นโหลดของเสริมที่ไหนนะคะ เพนก็จะแนะนำเป็นเว็บเว็บนี้เลยนะคะ ชื่อว่าเว็บ เดอะซิมรีซอร์ส ดอท คอม ค่ะ หรือว่าชื่อย่อของเขาก็คือ ที เอส อาร์ นั่นเอง บางคนก็อาจจะเคยได้ยินแล้วนะคะ หรือบางคนก็อาจจะยังไม่เคยได้ยินนะคะ วันนี้เพนก็จะมาพูดถึงเว็บนี้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เว็บนี้นะคะจะสามารถดาวน์โหลดของ The Sims ได้ตั้งแต่ Sim หนึ่ง Sim สอง Sim สาม และ Sim สี่ เลยค่ะ โดยวันนี้เราจะมาพูดถึง Sim สี่ กันนะคะ ก็กดไปที่ Show All เลยค่ะ คือที่เพนจะมาแนะนำเว็บไซต์เว็บนี้นะคะ ก็เพราะว่าข้อแรกเลยนะคะ เว็บไซต์เว็บนี้มีของเสริมให้เราโหลดถึงแสนกว่าชิ้นน่ะ เกือบ สองแสน ชิ้นน่ะทุกคน ซึ่งมันเยอะมากๆ คือเพนโหลดแบบขนาดเพนน่ะเป็นสายโหลด mod ที่แบบว่าโคตรบ้า mod เลยนะ ตอนนี้เพนยังมีอยู่แบบไม่ถึงอ่ะ คือไม่มีทางถึงแสนชิ้น คือเป็นหลักพันหลักหมื่นเองใช่ไหมคะทุกคน คือหลักพันหลักหมื่นนี่ถือว่าเยอะมากแล้วนะ และอันเนี้ยเขามีเป็นแสนชิ้น ซึ่งถามว่าถ้าเกิดใครอ่ะไม่ได้ชอบแบบว่าไปเสาะหาแสวงหาเนาะ อันเนี้ยก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าเขาอ่ะมีเยอะมากจริงๆค่ะ อันดับที่สองนะคะ ที่เพนอ่ะชอบก็คือเขาอ่ะสามารถแยกหมวดหมู่ได้ละเอียดมาก อย่างเช่น เมื่อเรากดมาที่ The Sims สี่ เสร็จใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่าแบบเออ เราอ่ะอยากจะหาชุดอย่างเดียว เราไม่ได้อยากจะหาอะไรแบบเนี้ย มันสเปะสปะเนาะ มีชุด มีผม มีนู่นมีนี่ เราอ่ะจะทำยังไงนะ เราก็มากดที่ตรงนี้เลยค่ะ Choose Subcategory นะคะ ถ้าเพนอ่านผิดเพนต้องขออภัยด้วยนะ เพนก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะคะ ก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมคะ เขาจะมีแยกหมวดต่างๆไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Set Object Clothing Shoe Hair Makeup อะไรบลาบลานะคะ ซึ่งมันละเอียดมากนะคะ สมมติว่าถ้าเกิดเราอ่ะยกตัวอย่างเนาะ สมมติเราอ่ะอยากโหลดเสื้อผ้านะคะ เราก็กดไปที่ Clothing ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีแยกหมวดหมู่ให้เราอีกนะคะ อย่างเช่นเรารู้สึกว่าเราอ่ะเล่นแต่ตัวผู้หญิงเนาะ เราไม่ได้อยากเล่นตัวผู้ชาย เราขี้เกียจแบบว่ามาหาแล้วแบบเนี่ยมีผู้ชายสอดแทรกมาอย่างเงี้ย เออเราจะทำยังไงนะคะ เราก็มากดตรงนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ choose subcategory นะคะ แล้วก็กดไปที่ female ค่ะ ทีนี้นะคะ ต้องบอกอีกว่าถ้าเกิดใครอยากลงลึกไปกว่านี้นะคะ อย่างเช่นแบบเราอยากจะเลือกช่วงอายุด้วย มันก็จะมีแบบให้เราเลือกได้อีกนะคะ แต่ว่าเออเพนก็รู้สึกว่าความจริงแยกลึกขนาดนี้ก็ค่อนข้างแบบลึกพอสมควรแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าใครอยากแบบแยกต่อก็เนี่ยเขาก็มีหมวดหมู่แยกต่อให้ ซึ่งมันสะดวกมากไงทุกคน คือถึงแม้ว่าของเขาจะเยอะมากจริงๆ แต่ว่าพอมันเป็นหมวดหมู่นะคะ เราสามารถกดเลือกได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกขึ้นมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็กด เลือกดูได้เลยนะคะ มันก็จะมีแบบเยอะมากๆนะคะ เขาบอกว่ามี สองพัน กว่าหน้านะคะ อันนี้แค่ของผู้หญิงและเป็นชุดเสื้อผ้าอย่างเดียวนะคะ ส่วนในหมวดที่สามนะคะ ที่เพนชอบเว็บนี้มากเลยนะคะ ทำไมถึงชอบนะคะ ข้อที่สามก็คือ เว็บเนี่ย นอกจากจะของเยอะแล้วยังฟรีเยอะมากนะคะ คือบางเว็บนะคะ เขาจะมีแบบข้อบังคับก็คือต้อง donate หรืออะไรก็แล้วแต่หรือสมัครสมาชิกนะคะ เว็บเนี่ยเขาก็มีการสมัครสมาชิกเหมือนกัน แต่เราอ่ะไม่จำเป็นต้องสมัครก็ได้นะคะ อย่างเช่น สมมติว่าถ้าเราอยากโหลดชุดเนี่ยเราก็เข้าไปโหลดนะคะ แต่ว่ามีข้อแม้ก็คืออย่างถ้าเป็นชุด วี ไอ พี หรือบางชุดจริงๆที่เขาเฉพาะเราก็จะโหลดไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้สมัครสมาชิก แต่ต้องบอกเลยว่าเอ่อถ้าเกิดใครไม่สมัครสมาชิกจริงๆอ่ะมันก็มีเยอะมากแล้วนะทุกคน แต่ว่าถ้าใครมี แต่ว่าถ้าใครมีทุนทรัพย์นะคะ แบบว่าสามารถที่จะแบบเออสมัครได้มันก็คือรายเดือนมันไม่ได้แพงมากนะคะ เราสามารถกดแบบสมัครเอ่อได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกนะคะว่าแบบเราจะโหลดอะไรบ้าง ซึ่ง วี ไอ พี อะไรที่สวยๆนะคะ เขาก็จะแบบเปิดให้เราดาวน์โหลดนะคะ แล้วอีกข้อแม้หนึ่งก็คือ สมมติถ้าเราโหลดฟรีนะคะ เราก็จะกดเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ สมมติเราจะโหลดชุดนี้ พอเราโหลด พอเราเปิดหน้านี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ เราให้เราไปที่ตรงคำว่าดาวน์โหลดนะคะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราคลิกดาวน์โหลดค่ะ มันจะขึ้นหน้า มันจะขึ้นหน้าแบบนี้เห็นไหมคะ เป็นแบบว่าเหมือนเวลาเดินอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องรอเวลานะคะ เพื่อที่จะแบบว่าเหมือนโฆษณาหรืออะไรของเว็บไซต์เขาอะค่ะ ก็จะมีการรันนะคะ เขาจะไม่ให้เราอะโหลดพร้อมกันนะ แนะนำว่าห้ามโหลดพร้อมกันนะคะ ให้โหลดทีละหนึ่ง เราอาจจะเปิดหลายหน้าพร้อมกันได้ แต่เวลาเรากดโหลดอะให้รอทีละหนึ่งตัวนะคะ จากนั้นนะคะ เขาก็จะลิงก์มาในหน้าที่เราจะเซฟลงไปเลยนะคะ เราก็กดเซฟได้เลยค่ะ แค่นี้ค่ะทุกคน คือเนี่ยโหลด mod เสร็จแล้วนะคะ มันง่ายมาก แต่คือถ้าเกิดเป็นของแบบว่าสมัครสมาชิกนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาอะจะไม่ต้องรอตรงวินาทีตรงนี้เนาะสำหรับใครที่ต้องการโหลดเยอะมากๆ แล้วมีทุนทรัพย์อะก็คือแบบโหลดทีเดียวไปเลยเยอะๆอย่างเงี้ย เราก็สมัครรายเดือนได้ถูกไหม เราก็อาจจะสมัครเดือนสองเดือนก็แล้วแต่เรา เราก็โหลดแค่ภายในเดือนสองเดือน เราก็ไม่ต้องมานั่งแบบทยอยโหลด หรือว่าแบบในอนาคตถ้าเราแบบโหลดเยอะแล้ว เราจะโหลดอีกไม่เยอะ เราก็อาจจะไม่ต้องสมัครเดือนอื่น แต่ว่าเราอาจจะสมัครเดือนแรกๆไว้ก่อนเพื่อที่แบบเพิ่มความสะดวกของเราใช่ไหมคะ ซึ่งนะคะเว็บนี้นะคะ ก็เลยถือว่าเป็นเว็บที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับมือใหม่นะคะ ทุกคนไม่ว่าจะมือใหม่หรือแบบว่าคนที่เล่นมานานแล้ว เพราะอย่างส่วนตัวอย่างเพนเนี่ยนะคะ เล่นมานานแล้วในระดับหนึ่งนะคะ เพนก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นเว็บที่แบบ เพนอะคอยมาดูคอยมาอัปเดตตลอดเวลานะคะ ว่าแบบเออเขามีอัปเดตอะไรเพิ่มใหม่บ้าง ซึ่งเอาจริงๆรู้ป่าวว่าแบบอันเก่าอ่ะเพนยังดูไม่ครบเลย เพราะมันเยอะจริงๆ คือแบบว่าแค่นี้มันก็ตอบโจทย์เราได้เยอะจนแบบเครื่องเราอาจจะรับไม่ไหวแล้วก็ได้ ซึ่งการโหลด mod นะคะ เราก็ต้องดูอ่าสเปคของเครื่องเราด้วยนะคะ ว่าแบบเครื่องเราอ่ะมันเร็วมากแค่ไหน อย่างเช่น ไม่ใช่ว่าแบบเราเล่นเราเล่นแบบว่าแค่ base เกมแล้วเราก็แบบว่าเหมือนเครื่องแบบอืดแล้ว แล้วเราก็ไปโหลด mod มาเยอะๆอีก อันนี้เครื่องเราก็จะรับไม่ไหวนะคะ อันนี้ก็ไม่แนะนำ แต่ว่าถ้าเครื่องใครอะยังเล่นลื่นอยู่นะคะ เพนก็แนะนำว่าให้เราทยอยโหลดค่ะ อย่างเช่นอาวันละสิบยี่สิบ mod หรืออาสิบกว่า mod อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่นะคะ เราก็ให้เอา mod นั้นอะทยอยเอาไปลงทีละแบบน้อยๆนะคะที่เพนแนะนำให้โหลดทีละไม่เยอะอีกเหตุผลหนึ่งนอกจากว่าเครื่องเราอ่ะอาจจะมีแบบผลว่ามันอาจจะช้าลงหรืออะไรบ้างบางส่วนแล้วนะคะ ถ้าเครื่องเราไม่ไหว อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าบางเว็บไซต์นะคะ ถ้ายกตัวอย่างถ้าไม่ใช่เว็บไซต์นี้เนาะ ถ้าเกิดสมมติว่า mod เขามีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยเจอก็คือบางที hang หรืออะไรก็แล้วแต่เข้าไม่ได้อะไรเงี้ย บางทีมันเกิดจาก mod นะคะ ถ้าเราโหลดไปเป็นร้อย mod อ่ะ คือเราก็จะเหนื่อยไหมคะ เวลาเราต้องมาแยกว่าเฮ้ย mod ไหนวะ มันคือ mod ที่เสียแบบเรางงว่าเอ้ยมัน mod ที่เท่าไหร่มันอะไรยังไง แต่ถ้าเราโหลดไปทีละสิบอย่างเงี้ย อย่างน้อยเราก็รู้ว่าถ้ามันเสียมันอยู่แค่ในสิบอันนี้ไง คือเราก็ลองโหลดเข้าไปใส่แล้วก็ test เปิดเกมดูเล่นดูก่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าพอเรามี mod เยอะๆอ่ะการโหลดเกมอ่ะตอนเริ่มนะมันก็จะนานขึ้นนะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่รู้วิธีการลง mod นะคะ หรือของเสริมต่างๆนะคะ เพนก็มีคลิป ที่เพนอะเคยทำไว้นะคะ เดี๋ยวเพนจะลงลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ รวมถึงลิงก์ของเว็บไซต์นี้ด้วยนะคะ เพนก็จะลงไว้ด้านล่างเช่นกันนะคะ ถ้าใครแบบว่าสนใจนะคะ จะจะมาโหลดเว็บเดียวกับเพนที่เพนแนะนำตอนนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครสงสัยว่าเออพอเราโหลดไปเสร็จเนี้ยได้ไฟล์มาเป็นไฟล์แบบนี้นะคะ แบบ อ่าไฟล์ดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็เป็นไฟล์แพ็กเกจอย่างนี้นะคะ แล้วเราอ่ะจะต้องเอาไฟล์ตัวเนี้ยไปลงที่ไหนนะคะ ถ้าใครอยากรู้นะคะ ก็สามารถไปรับชมคลิปคลิปนั้นต่อได้เลยค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับวิธีการแนะนำการลงของเสริมต่างๆนะคะ เพราะว่าของเสริมนะคะ มันก็มีแบ่งแบ่งประเภทของมันอีกนะคะ ถ้าเกิดใครดูละเอียดอ่ะ มันก็จะเข้าใจได้ง่าย พอเรามี part ใหม่ๆ แบบว่าของเสริมใหม่ๆมา เราก็จะสามารถจำแนกของเสริมแล้วก็ลงได้ง่าย เราก็ไม่ต้องมานั่งงงทีหลังนะคะ ว่าแบบเฮ้ยเราจะลงยังไง หรือถ้าใครกลัวลืม เราก็สามารถกดบันทึกวิดีโอไว้ หมายถึงว่า กด save ไปดูตอนหลังได้อีกนะคะ เพื่อที่เราจะได้กลับมาดูง่ายๆ ซึ่งวันนี้นะคะ เพนก็มาแนะนำเว็บไซต์เว็บนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเว็บที่ดีสำหรับเพื่อนๆมากจริงๆนะคะสำหรับสายที่เริ่มลงของเสริมใหม่ๆนะคะ ซึ่งวันข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเพนจะมาแนะนำตัว mod อื่นๆที่น่าสนใจอีกนะคะ แยกแบบเป็น mod แยกต่างๆนะคะ ที่ไม่ใช่แบบ mod เกี่ยวกับเสื้อผ้าหน้าผม หรือว่าอาจจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมที่ค่อนข้างแปลกหน่อย หรือว่าหาได้ยากหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำกันในคลิปต่อๆไปนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามเพนไว้ด้วยนะ แล้วถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเพนขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย